ไม่กูอยากรู้ว่าทำไมคนบ้าอะไรเขาบิดร่างกายแล้วทำไมต้องทำเสียงอ่อนด้วย
อ่า ปกติเพราะว่ามันรู้สึกดีที่ไหน
หา
มันเอาง่ายมันหายเมื่อยแล้วมันรู้สึกแบบสบายนะเหรอ
ถ้าเป็นกูกูจะไม่พูดเสียงอ่อนอย่างนี้หรอก
ใช่
พูดต่อไป
แต่ ค่ะนี่ครับ
พูดต่อไป
อืม อยากนั้นหนอนเป็นผู้ที่รักค่ะ
มีขาด้วยวะ ว้ายเย้ย
เนี่ย
จะหลับก็ไม่หลับกู
เนี่ยเห็นไหมแมวเนี่ยเป็นหลักฐานแล้วว่า
โอ้
มาวินชอบผู้ชายเสียงอ่อน
แม่ อีแม่อีแม่
เนี่ยเป็นหลักฐานแล้วว่ามาวินอ่ะชอบผู้ชายเสียงอ่อน
อีแม่อยู่ไหนอีแม่
อีแม่อยู่บ้าน
ช่วยหนูแน่
อีแม่อยู่บ้าน
ช่วยกูแน่
บอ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 ช่วยบอช่วย
มึงต้องช่วยกูนะเว้ยมึงต้องช่วยกูนะเว้ยทำเป็นเจอที่ร่างเมจต้องช่วยกู
สักพักมันบอกไม่ช่วย
มึงพูดไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะอืมว่ะ
มันบอกอีโสโครก
อีแม่งเอ้ยโอ้ย
อะไรเนี่ย มึงพูดไม่ได้ด้วยซ้ำ ไป หยุดจ้องหน้ากูเลยละอีแมว ขอโทษนะน้องโอขอโทษนะลูกคนที่ขอโทษที่ด่า
แปลกว่ะ
ไม่แปลก
แปลกว่ะ
โอ้ย แต่ไปลองคาเฟ่เมดดูอะแบบว่า ไม่ก็คาเฟ่แมวอะไรเงี้ยกูว่าน่าจะดีกว่า
ทำไมเอ็งไม่ไปคาเฟ่สิงโตวะ
ไอสัตว์โปรกินตับตายแล้วไอ้ที่ขนาดนั้น
ไม่น่าสนใจดีนะ
คาเฟ่สิงโตอย่างที่หนึ่งลูกค้าจะหายไปทีละคน
จริงๆแล้วอ่ะ สิงโตเสือแมวอ่ะมันก็เป็นแบบ มันก็เป็นตระกูลเดียวกันนั่นแหละแต่แค่คนละไซส์ หรือว่าเองจะไปอย่างเงี้ยหรือว่าเองจะไปเขาเรียกอะไรนะหรือว่าเองจะไปคาเฟ่จระเข้อะ
คาเฟ่จระเข้ก็น่าจะเป็นน้ำ
มาวินเปิดกล้องดิ มาวินเปิดกล้องดิ
กูไม่เปิดกูไม่เปิด
อ่า ไม่เปิดซะด้วย
กูไม่เปิดกูไม่เปิดกูไม่เปิด
แมวหลักฐาน หลัก แมวหลักฐานคาตาแมว
อะไรนะ
หลักฐานจากเสียงต้นกำเนิด
เนี่ยเอากำลังอัดเสียงเลยนะเนี่ย
อ่า
ถ้าคาเฟ่ ถ้าคาเฟ่จระเข้นะมัน
ไม่เป็นไร
คือถ้าคาเฟ่จระเข้นะเว้ยคือมึงต้องเอาจระเข้อะไรวะคือให้ลูกค้านั่งอยู่บนกรงอ่ะไม่ใช่ดิคือแบบมีตะแกรงเขาจะว่ามีตะแกรงอยู่ข้างบนอ่ะส่วนจระเข้อยู่ข้างล่างเว้ยเข้าใจปะคือคนอะอยู่ข้างบนเว้ยส่วนจระเข้อยู่ข้างล่างแบบเนี่ยแล้วก็รับประสบการณ์
แล้ว แล้วมีเขาอยู่บนตักเองไง
เอาไหนวะไอ้เหี้ย
เขาก็พูดถึงเอง
เขาไหน
เขาก็พูดถึงมาวินนั่นแหละว่า
ทำไมก็มีเขาอยู่บนตักตัวเองไง
ทำไมกูยิ้มวะไอ้เหี้ยทำไมกูยิ้มวะ
นี่ไงเองอาจจะเป็นแบบพวกชอบผู้ชาย
วะ
เออ
เองอาจจะแบบชอบผู้ชายเสียงหวานอย่างนี้ไง
มาวิน
เออเนี่ยหน้าตากราฟิกก็ดีอยู่ไม่ใช่เหรอ
มาวินนั่นใช่เจ้า
ทำไม ช่วยกูด้วยทำไมกูยิ้มช่วยบอกกูที
อาการเริ่มออกแล้วสิท่า
ใช่เนี่ย
ห้ามตัวเองไม่ให้รักใครทำยังไงใจมันไม่ฟัง
จริง
เห็นไหมเนี่ยดูสิ
หัวใจมันเกเรที่ฟัง
แมวได้ยินเสียงแบบเนี้ยแมวอ่ะแมวไม่มีอาการอะไรเลยอ่ะ เห็นไหมเพราะแมวแม่ง
ก็มันไม่ได้พูดถึงอวตารด้วยซ้ำอ่ะ
ถึงพูดถึงว่าแมวก็ไม่รู้สึกหรอกเพราะแมวแม่งไม่มีอารมณ์ทางเพศ
แมวแมวมึงไม่มีอารมณ์ทางเพศมึงเป็นหมันใช่ไหมแมว มึงเป็นหมันใช่ไหม
ใช่ แมว
โอ้ยสงสัยว่า โอ้ยโอ๊ก
อะไร
ลาแต้ม
ล่าแต้มอะไรอ่ะ
หยอกหยอก
แม่งงงเลยแม่งจะมาล่าแต้มอะไรจากใครอีกถ้าล่าแต้มจากมาวินเองล่าไปเลย
แต้มมาวิน
เออล่าแต้มมาวินอะล่าไปเลย เพราะโอไม่มีอยู่แล้ว เพราะโอกับแมวแม่งไม่มีแต้มอะไรอยู่แล้วอ่ะแต้มบุญยังไม่มีเลย
โอ้ย กลุ่มนี้เขาคุยอะไรกันน่าขอไป
พวกเราอะนะแมวเรามีแต่แต้มบาปกับ
หน่อย